โอ้ โตบักใหญ่เลยจ้า คุยด้วยน้ำจิ้มเข้าไป เมนูโปรดของฉันเด้อจ้ามื้อนี้ แทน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  ว้าว กุ้งอบเกลือ นี่ โรยเกลือลงไปเลยจ้า ปิดฝาหม้อ รอแป๊บหนึ่ง ผ่านไปประมาณหนึ่ง เริ่มเหลือง แล้วขอกลับด้านกุ้งแป๊บหนึ่งเด้อจ้า ตัวใหญ่มาก เอาใบมะกรูดลงไป มาเบิ่งจ้า บัดทีนี้ โอ้ สุกแล้ว แต่ว่าน้ำมันออกมาหลายแฮงจ้า ลองคนเบิ่ง ลองคนเบิ่ง โอ้ บางโตก็ทันได้สุกปานใด เอาต่ออีกจักหน่อยก่อนจ้า เพราะว่ากุ้งมันโตใหญ่ มันก็เลยสุกยากหน่อยหนึ่งนะ แพรว่า เนี่ย เห็นบ่ ทันได้เหลือง อีกจักคราวหนึ่ง เอา ให้เพิ่นสุกให้ทั่วถึงก่อน คราวเดียว คราวเดียวก็เบิด เป็นตาแซ่บ เสร็จแล้วเด้อจ้า กุ้งอบเกลือ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้ เบิ่งนะ ตัวใหญ่แฮงทุกคน ตัวใหญ่มาก แต่ก็เล็กกว่าปากเรานะจ๊ะ